ในคลิปนี้นะครับลาวาทำการไล่เราตลอดนะครับผมซึ่งลาวาเนี่ยจะตกมาจากฟ้านะครับทุกๆการวิ่งของเรานะครับผมเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมสามารถจบเกมได้หรือเปล่านะครับผมทุกคนไปดูได้เลยนะฮะไปฝากกดไลค์และ subscribe เพื่อกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผมสองเช้านะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราไม่ได้พูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าครับผมในวันนี้นะครับคือทุกการวิ่งของเรานะครับผมคือจะมีลาวานะครับที่จะคอยตกใส่หัวเราเรื่อยๆนะครับผมเหมือนแบบคลิปของฉับแอลเลยนะฮะโอเคมาแต่รอบนี้ผมต้องทำการเล่นให้จบเกมกันนะครับผมอันดับแรกนะผมต้องวิ่งไปหาหมู่บ้านก่อนดีกว่าครับตอนนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าถ้าเกิดผมใช้ชีวิตรอดตัวเองนี่คือผมมีโอกาสตายสูงมากๆเลยนะครับน้องๆครับคืออันนี้เป็นเรื่องจริงๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะผมเลยที่ต้องหาหมู่บ้านก่อนนะครับทุกคนครับนะโอเคครับผมหมู่บ้านนี้ผมว่ามันน่าจะหาไม่ยากนะครับแต่โอ้โหลาวาถ้าพี่แกจะตามมาขนาดนี้นะ ผมว่าบางทีพี่แกก็ตามเยอะเกินไปนะฮะรอบนี้ผมไม่ค่อยชอบพี่แกเท่าไหร่ โอเคตอนนี้ผมทำการโอ้แถวนี้มันเป็นซาวาน่ายาวเลยครับผมบอกว่าซาวาน่ายาวนี้จะมีหมู่บ้านให้ผมนะครับคือถ้าเกิดให้ผมตัดไม้นี่ผมว่าชาติหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างโอ้โหคือลาวามันตามติดเกินนะทุกคนนะบางทีผมว่ามันตามติดชีวิตผมเกินไปละมันจะเหิมเกินกว่าชีวิตผมเกินไปละนะไอ้ลาวาพวกนี้แต่คือในเนี้ยมันยังไม่ยากทุกคนแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในนรกเมื่อไหร่นะชีวิตเราน่าจะซวยมันนั่นแหละวิ่งก่อนดีกว่าจังหวะนี้ โอเคอันดับต่อไปครับขอไหนๆก็มันอยู่สูงห่างจากเรา20บล็อกนะฮะก็มีโอกาสที่เราจะวิ่งไปขุดเหมืองตัดไม้แบบชิวๆได้นะครับคือมันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะครับคือมันก็ชิวอยู่แหละนะแต่ก็ต้องระวังอันตรายด้วยนะครับคือทุกๆการกระทำของเราคือเราต้องมองข้างบนไว้ให้ดีๆนะครับเพราะบางทีถ้าเราไม่มองมีโอกาสที่จะเสียมองเท่งแล้วกลายเป็นโกคันช์ได้นะครับผมโอเควิ่งมาก่อนดีกว่า แถวนี้นี่ก็อยู่ที่ทะเลทรายแล้วนะครับไม่เจอหมู่บ้านเลยอยากเจอหมู่บ้านมากๆแต่ตอนนี้ไม่เจอเลย มีแค่รอยยิ้มนะฮะเอาละตอนนี้ขอทำอุปกรณ์กันดีกว่านะครับน้องๆอุปกรณ์เริ่มต้น starter pack ของเราขวานและที่ขุด โอเคครับเอ้ยผมเจอพีระมิดว่ะเอาละถึงเวลา speedrun พีระมิดแล้วฮะอันนี้แหละความลำบากของเราแล้วนะครับ speedrun พีระมิดไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าลองดู โอ้เปิดมาครับผมในพีระมิดนี่มีของ OP หมดเลยนะครับที่เราต้องการ โอเคพอได้อยู่อย่างนี้พอได้อยู่อย่างนี้ก็สวยดีครับรออะไรใส่ก่อนเลยฮะโอ้โหคือของที่มันได้มาในนี้คือแบบว่า OP จะจัดนะครับ โอเคลาวามันเริ่มไหลลงมาแล้วฮะมันก็ไม่ได้กินหรอกครับผมบอกเลยว่าการที่ลาวามันจะลงมาได้มันต้องผ่าน obsidian นะฉะนั้นผมจะ obsidian อุดไว้อย่างนี้เรียบร้อยมันทำอะไรผมไม่ได้แล้วคือแบบว่า ผมรู้วิธีการเล่นครับน้องๆเขาเรียกว่าระดับมันต่างชั้นกันครับระหว่างผมกับลาวาเนี่ยนะ obsidian อุดก็คือแบบรอดแล้วฮะเรามียา haste มียา strength มีอุปกรณ์แล้วบ้างเนี่ยขอดูก่อนโอ้โหแต่วิ่งมาเจอโอ้โหเลเวลนี่คือ69หมดเลยนะครับผมเกลียดเลเวลมันมากเลเวลมัน69ทุกคนนะ โอเคก่อนอื่นผมขอเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าครับอุปกรณ์ตอนนี้ก็จะมีเป็นเจ้า Eye Fender นะครับเป็นอุปกรณ์ Enchant Golden Apple นะครับผม Elytra มีปะเนี่ยไม่มี Elytra เฉยอันนี้โคตรซวยบอกเลย แม่ไม่เป็นไรฮะมีเท่านี้ก็เอาเท่านี้ไปก่อนโอเคตอนนี้เราต้องการขุดเพื่อหนีลาวาก่อนนะครับผมรู้สึกว่าในรอบนี้นะครับหีบนะครับผมหีบใน structure นะครับหรือว่าในที่ต่างๆที่เป็นแบบว่าพวกสิ่งก่อสร้างแล้วมันน่าจะ OP นะครับฉะนั้นก็ต้องใช้ทุกอย่างเป็นประโยชน์นะครับทุกคน โอ้โหโอ้โหแบบลาวามันตามมาเร็วมากโอเคผมจะไปตรงนั้นแล้วกันนะ ขอปานแล้วกันประชวบ มาเลยไอ้หนุ่มโอเคครับมา เฮ้ยอันนี้เอานี่มาทำไมเนี่ยขุดครับผม เนี่ยตอนนี้ต้องทำการบุกบ้าน NPC ก่อนนะครับ จังหวะแรกๆบ้าน NPC มีอะไรไหมขอดูหน่อยไม่มีอะไรเลย มีอะไรไหมไม่มีอะไรเลยภารกิจในวันนี้นะครับนอกจากที่ว่าเราต้องทำการฆ่าตัวมังกรนะครับเราฆ่า Wither ด้วยนะครับแต่ว่าก็อันตรายนะครับแต่ว่าผมจะพยายามไม่กิน golden apple นะครับเพราะว่าถ้าเกิดกินผมจะมี fire resistance ผมไม่กินถ้าเกิดสมมติผมไม่กินแค่ต่อเมื่อแบบว่าหิวมากๆเท่านั้นนะครับ โหทั้งเมืองนี่กลายเป็นลาวาแบบกลายเป็นเมืองลาวาไปแล้วนะครับผมนะน้องๆคือมันเกินไปอ่ะ โอเคผมว่าผมต้องไปนรกก่อนดีกว่าครับแต่ตอนนี้คืออุปกรณ์ไปนรกนี้ไม่มีเลยนะฮะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ข้างหน้ามีหมูอยู่ครับผมเดี๋ยวต้องทำการฆ่าหมูก่อน ที่ผมไปนรกนี่คือแบบว่าผมอยากจะไปกำจัดไอตัว Wither ก่อนนะฮะมันจะได้ง่ายดี ถ้าเกิดสมมติว่าเราฆ่า Wither เริ่มจาก Wither เนี่ยคือทุกอย่างมันจะผมว่ามันจะ easy นะฮะ โอเคผมขอทำการมาขุดนี่ก่อนดีกว่าครับผมขุด gravel ก่อนฮะ gravel อยู่ข้างล่างครับขุดเลยนะฮะ นี่แหละตรงนี้แหละเรียบร้อยครับผม gravel ได้มาแล้ว ทิ้งอะไรที่ไม่จำเป็นครับผมโอ้ลาวามันมาแล้วว่ะเอาเงินดีน้องๆวิ่งก่อนครับวิ่งก่อนฮะจังหวะนี้ โอเค เรามีนี่อยู่ครับผมทำนี่เลยฮะเรียบร้อยครับผม flint and steel เดี๋ยวเราเต็มจุดนะครับเราจะจุดกันตรงวิ่งไปก่อนนะฮะวิ่งมาสักตรงจุดนี้อะแล้วเราค่อยจุดประตูไปนรกกันดีกว่า ย่อนรกเพื่อนไอ้นรกเพื่อนยาก2 3 4 4นะฮะไม่ต้องไปสนใจครับเรามี obsidian เยอะ จุดไปเร็ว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 นี่แหละครับพอถึงนรกแล้วความชิบหายจะเริ่มมาแล้วนะฮะเนื่องจากว่าที่นี่มัน ลาวาถ้าลาวาเกิดที่นี่นะครับอย่าลืมนะครับผมว่ามันมาไวและเร็วมากๆ เอาไงดีล่ะงานนี้ นี่แหละงานซวยของผมละ ปรับได้แทงยาวๆเลยฮะจังหวะนี้แล้วน่าจะต้องทำการปารัวๆนะครับผม รอบนี้น่าจะไม่ตลกครับรอบนี้น่าจะไม่ตลกฮะ พออยู่นรกนี่ก็ต้องจริงจังเลยนะครับเนื่องจากว่ามันไม่ขำเลยฮะมันไม่ขำ ปาเร็วปาเร็วเพื่อนปาเร็ว อุ้ยตกลาวาเฉยโชคดีฮะยังมี fire resistance อยู่ โอเค fire resistance เหลืออีก1 นาทีนะครับ ผมจะพยายามไม่ใช้ fire resistance นะฮะอย่างที่ผมพูดไว้คุณแต่มัน บางทีพี่แกไปเกินพี่แกไปเกินโอ้โห พี่แกจริงพี่แกแบบจริงเร็วจังมากครับ โอ้โหอันนี้ไวไปอันนี้ไวไปว่ะไวไปว่ะเพื่อนไวไปว่ะเพื่อนพี่แกจะจริงเร็วจังเกินไปแล้ว โอเคครับเราจะไปอมหมูแล้วค่อยยังชั่วหน่อย ไปเลยเพื่อน ชวบ แอมขอขั้นโฆษณาระหว่างคลิปหน่อยนะครับผมเอาล่ะคลิปนี้มีโฆษณานิดหนึ่งนะครับสำหรับคนไหนนะครับผมที่สนใจพวงกุญแจ12 time สุดน่ารักอันนี้นะครับผมนะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมด้วย Line แอดข้างล่างนะครับ Line แอด 976FZBHW นะครับผมสำหรับคนไหนที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ Line แอดนี้เลยนะครับผมเพียงแค่ add ไลน์เข้าไปนะครับผมนะราคา100 บาทรวมส่งเลยนะครับผมส่งฟรีทั่วไทยเลยนะครับทุกคนครับโอเคคนไหนที่อยากได้นะครับผมอย่าลืมสั่งซื้อกันเยอะนะครับสำหรับพวงกุญแจ12 time จำกัดแค่200 คนเท่านั้นนะครับผมรีบมาสั่งซื้อกันเยอะนะครับ โอเคครับเราเจอ Fortress กันแล้วฮะจังหวะนี้ภารกิจต่อไปครับตามหาตัวกระโหลกครับผมหา skele วะหา skele skele อยู่ไหนวะ skele อ๋อผมเจอ skele แล้วทุกคนถึงเวลาแล้วฮะเอาทิ้งอะไรที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไปก่อนนะครับเช่นอะไรดีไม่รู้อะเก็บไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยทิ้งแล้วกันเนาะ โอเคขอ skele สักหมัดครับชีวิตจะดีขึ้นนี่แหละเรียบร้อยครับผมไม่ drop หัวครับไม่ drop หัวเอ้ย drop มาแล้ว drop มาแล้ว drop หัวมาแล้ว โอเคได้หัวมาแล้วครับจังหวะนี้ขอหัวอีกหัวหนึ่งไปสองหัวแล้วครับผมตอนนี้สองหัวแล้วฮะ ข้างหน้ามี skele เต็มเลยฮะเรียบร้อยเรียบร้อยเอาดิสามหัวครับผมเรียบร้อยครับครบครับต่อไปเอา soul sand มาฮะ แล้วกลับโลกธรรมดากันเถอะทุกคน โอเคเอ้ย soul sand กี่อันนะผมจำไม่ได้ละแต่น่าใช้เยอะอยู่4 5 6 6อันก็พอโอเคไปกลับโลกธรรมดาครับตรงนี้น่าจะไม่มีลาวาตามเรามานะครับผมว่าเราอยู่ในแบบซอกหลืบลึกๆเลยฮะ1 2 3จึ๊บจึ๊บโอเคไปจุดไฟกับโลกปกติกันดีกว่าครับเดี๋ยวเราฆ่า Wither ก่อนนะครับเป็นตัวแรกนะครับผมบอสตัวแรกที่ผมจะฆ่าคือ Wither นะฮะเรียกว่าผมรู้สึกว่าพี่แกโอ้ผมชอบที่นี่ฮะ ที่นี่น่าจะมีของรองเท้าให้ผมนะครับเพราะว่าหีบนะครับจากพวก villager แล้ววันนี้จะ OP นะครับผมสำหรับเจ้า Datapack ตัวนี้แต่ว่าโอ้โหไฟพี่มาไวมากพี่ มาโอ้ยตรงนั้นหีบ 100% bro เลยผมต้องการนี่เลยที่ผมต้องการโอเคมา โอ้โหไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ไอ้นี่ก็ยังดีฮะมีตายเกิดให้สักนิดนึง เดี๋ยวเพลเทสไม่เอาหนีก่อนดีกว่า ป่าครับผมฝั่งนี้ฮะมาดูว่ามีอะไรกัน มีหีบไหมไม่มีหีบ เอาไปฝั่งนู้นเผื่อมีหีบ ชึบมีหีบไหมไม่มีหีบ อ่ะไอ้ตรงนี้ล่ะมีหีบไหมโอ้ไม่มีหีบไม่เป็นไร โอเคภารกิจต่อไปครับเซ Wither เลยฮะแบบชิวๆ โอเคฮะตอนนี้เหมือนมี monster พยายามที่จะตีผมครับแต่ไม่ได้ผลแล้วครับจะบอกให้โอเค Wither เกิดครับผมพร้อมกับลาวาฮะ ยิงขอยิง skele ก่อนแล้วกันนะหมั่นไส้หลายรอบแล้วคีไอ้นี่ด้วยก็หมั่นไส้เหมือนกัน Wither มาไอ้หนุ่ม มาเลยหนุ่มหมัดเมาลูกพ่ออะไรเดี๋ยวโอเค Wither เกิดแล้วครับยิงแบบคมๆครับผม น้องยิง Wither แบบคมๆอะถ้าเกิดเรายิงคมๆได้ Wither ตายครับผมยิงคมๆโอ้โหโอ้มันเริ่มหลบแบบคมมันถึงผมไปยิงคมแต่พี่แกหลบคมมาก นี่นะยิงคมๆโอ้โหกระเด็นทีเดียวกระเด็นไปนู่นเลยฮะ ไปตามไปต่อครับเพื่อไปฆ่า Wither ให้เสร็จ ชึบ โอเคจุดยิงคมคมยิงคมคมแล้วก็ฟันครับผม มันไม่ตายฮะขออีกสักนัดหูยังไม่ตายครับผมผมต้องเอาอันนี้ตีละ ต้องขวานตีละถ้าเกิดผมไม่ใช่ขวานนี่ผมว่าน่าจะสู้ยากอยู่เฮ้ยผมอุตส่าห์บินมาตรงนี้พี่แกจะบินกลับไปทำไมเนี่ยฮะ เรียบร้อยครับผม Wither ตายแล้วครับ โดยที่ผมยังไม่กินแอปเปิลทองอะโอเคภารกิจต่อไปครับตามหามังกรครับมังกรให้ผมไปทางนี้ผมก็จะไปทางนี้ตามไปกันดีกว่าทุกคน โอเคตอนนี้ครับชิวๆครับผมเรามี ender pearl เยอะฮะอย่าไปซีเรียสปาแบบปาเล่นๆได้เลยครับ ชึบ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 น่าเสียดายนะครับเนี่ยที่ผมไม่มีอุปกรณ์โอเคไปฝั่งนี้ครับผมรู้สึกว่ามันเริ่มเปลี่ยนฝั่งนะฮะโอ้โหแต่ ลาวาพี่แกไหลมาเทมาแล้วเกินบางทีผมว่าพี่แกมาไวไปนะลาวาเนี่ยโอเคลงแล้วครับผมจังหวะนี้ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดลงเลยครับลงเลยครับจังหวะนี้ลงเลยฮะ โอเคผมอุดแล้วครับผมอุดแล้วฮะตอนนี้ลาวาก็จะไม่ตามผมมาแล้วนะครับถ้าเกิดผมลงมาอย่างนี้นะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดูดีครับผมดีละมันจะได้ไม่ต้องตามผมมาเบื่อแล้วเกินลาวาเนี่ยอย่างน้อยอยู่ข้างล่างก็ปลอดภัยครับจากลาวานะขอดูหีบในนี้หน่อยได้ไหมเผื่อมีหีบอะไรเงี้ยผมจะได้แบบพอได้ใช้ชีวิตสักนิดนึง โอ้โหเปิดมาเจอเลยครับไม่ต้องหาหีบแล้ว เจอทางไปแล้ว DON นี่ปักให้ครบครับผมแล้วไปกันดีกว่าเปิดมาครับผมดูเท่ๆเก๊ๆกังๆแต่ก็ไม่โก้เท่าไหร่ลาวายังตามโอ้โหยังตามมาอีก ผมว่าพี่แกนี่ใช้กระตาผมดุไปแล้วนะ ยังกับแบบเป็นปาปารัสซี่ผมอะจังหวะนี้ ขอระเบิดทีละนัดสองนัดแล้วกันนะทุกคน ผมระเบิดได้แล้วกัน crossbow อะ crossbow ยิงง่ายระเบิดง่ายใช้ได้อยู่ ระเบิดโดนไหมไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะครับ ผมว่าปาเข้าไปข้างบนดีกว่า เอามานี่มา ต้องใช้ดาบตีด้วยว่าลืม เอามาเอาของมาเอาของมาต้องการของครับผมจังหวะนี้ โอเคปะ เราจะทำการปาเข้าไปข้างบนนะครับแล้วก็เอาบล็อกไปอุดสักที่หนึ่งนะฮะ เพื่อให้มันเกิดอาการที่มันดูดีขึ้นนะครับผม น้องๆโอเคยิงไปก่อนนะ แบบเท่ๆเก๊ๆกังๆเรียบร้อย วิ่งวิ่งยิงครับผมจังหวะนี้โคตรเทพ นี่ก็ The Matrix โอเค วิ่งยิงครับวิ่งยิงครับ ถึงเวลาปาขึ้นแล้วฮะ ปาขึ้นนี่มันดูเท่แต่ไม่เท่เลยเพราะปาไม่โดน โอเคเราเปิดไปดิครับรออะไร โอ้โหมันมาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะลาวามันมาแล้วว่ะน้องๆ แต่ไม่เป็นไรผมว่าผมพอรับมือได้อยู่ รับมือกับสิ่งที่เรียกว่าความกดดันครับ โอเคครับผมเหลือเกือบลูกเสาแล้วเกือบลูกเสาแล้วเหลือเสาเดียวฮะคือเสาฝั่งนู้น ชึบ โอเคปาแบบเท่ๆให้มันเก๊ๆกังๆเรียบร้อยครับผมลูกเสาฮะ ต่อไปก็ช็อตมังกรต่อช็อตมังกรต่อยิงคมๆครับผมยิงหัวคมๆครับผมยิงหัวคมๆครับผมเรียบร้อย จบเกมครับน้องๆโอ้โห นี่ขนาดลาวานี่คือตามผมมาเป็นล้านเลยนะเนี่ย แต่โชคดีนะครับที่เราลง Datapack นี้มาด้วยไม่งั้นชีวิตนี้คงจบเกมไม่ได้เพราะแม่งยากชิบหาย โอเคฮะในเมื่อเราจบเกมไปแล้วเราก็ต้องทำการเข้าไปโอเคปาครับปาครับผม yes จบเกมแล้วครับผมทุกคนครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมชอบกันหรือเปล่านะครับในการที่เราอะไรโอเคถึงแม้จะมีของ OP แต่มันก็ตื่นเต้นอยู่นะครับเพราะว่าเราก็ห้ามใช้นอนแอปเปิลที่มีกันไฟนะครับผมยากอยู่ครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมากเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละ bye ยาฮูใครอยากได้ Datapack ทิ้งใต้ description นะจ๊ะ